สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งควายอันกลับบ้านแล้วค่ะ พอดีฝนตกนะคะ น้ำหลายแล้วพอดี กำลังสิพากันอันลอยข้ามน้ำ ฝนตกแฮงเลย มีน้ำเนาะ
หลายมื้อแล้วจะแห้งแล้วดิ
สิแห้งแล้วติ พอดี สิแห้งแล้ว ซั่นน้ำก็ดี
ฝน ซ่อมซื้อมา 45,000
ฝนตกใส่
<coughs> เขาขายแล้ว แม่ดีกว่านี้เบิดนี่
บ่ สูงใหญ่เลยบ่
<coughs> ใหญ่กว่านี้ ลูกก็ใหญ่
ลูกก็ใหญ่ติ
เนาะ พวกเขาซื้อมาเนี่ย จะซื้อที่
แต่ควายพี่ๆ ติ เดี๋ยวทางนั้นก็ขวมแล้วทางนั้น เดี๋ยว ทางพุ้นก็มาแล้วพอดี มาแล้วทางนั้น ไหลลุดๆ แล้วบัดนี้ 5 โมงก็เตรียมตัว คือฮู้จักเวลา 5 โมงเตรียมตัวเมือแล้ว
หมดเวลาไปอยู่ได้
ไปแล้วได้ติ เออ ฮอดเวลาไปแล้วได้ติ ฮอดเวลาเตรียมตัวแล้ว โอ้ อันนี้ก็เบ่งแล้วน่ะ ยามมื้อแลงเนาะ ยามมื้อแลงกินหญ้าจนพีเอพีเอเลย โอ้ ท้องเต็มเลย
มาแม่ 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 มาเดี๋ยวนี้
โอ้ ไปทางพุ้นเลยบ่อันนั้น ไปทางนั้นเลยตัวนั้น บ่มาเครื่องกลางเลยติ ข้ามทางละ
เจ้าจะได้จะกล้วยหนุ่มเนาะกล้วยเท่าเอา
ควายเฒ่าจักปี
ไปแม่ลูกไปแม่
จักปีควาย
เจ้าเอาแล้วไปเลี้ยงเท่าแล้ว
มันแพ้มันพื้นเก่าอยู่ แบบว่ามันได้ลูกดีนะ
20,000 ปลายหั่นน่ะ
ตัวใด
ลูกมันบ่มีบ่
ว่าลูกบ่ขายขายแต่แม่มัน ตัวนั้นเจ้าค่ะบ่แม่นั่นดิมาอันข้ามทางมาแล้ว มาถ่ายทางพีได้บัดนี้ ผู้ใดโมโหโมโหกันเลยพุ่นนะโอ้ยหลายลุดๆหลายลุดๆฮะใส่
พ่อใหญ่ตัวเทียนเหรอ
ใส่